สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ถ่ายคลิปบ่ตั้งใจดอกอยากให้เบิ่งนำ ยากแต่นำหมาดอกจักแม่นหยัง ไอ้เพิ่นนี่ก็ได้จักเดือนนี่สี่ห้าเดือน เป็นหมายังน้อยอยู่ ก็อยู่ดีๆนี่ล่ะเพิ่นเอาอีหยังมา เห็นแต่ฮอยย่างมานำพื้นน่ะแหม นี่ กำลังดื้อ อันนี้ก็จักแม่นหยังนี่ เบิ่งกะดู มีแต่ฮอยเลือดย่างเต็มเรือนหนึ่งนั่นนั่นนั่น ล้างออกให้เทื่อนึงแล้วเด้น่ะ นั่น ล้างให้เทื่อนึงแล้วก็ออกอีก มื้อเช้าสงสัยว่าเพิ่นไปเล่นน้ำ เล่นน้ำอยู่หนองทุ่งมนต์ว่าแม่น ปลิงจับเพิ่น ก็บ่แม่น ตามพื้น มาก็มา กินน้ำเย็นใต้ถังน้ำแข็ง เป็นเลือดอยู่ล้างไปหลายเที่ยวเลยนี่มันก็ย่างรอบ อยู่แถวบ้าน เอาเมื่อยแฮงบัดนี้เอา เอาเอาเอา เลือดออกหลาย ดื้อกะดื้อคัก สงสัยนี่นะ เบิ่งแล้วก็บ่มีแผลมีหยังนะ แต่ว่าเลือดซึมออกอยู่เรื่อย บ่มีแผลเออเออเพิ่นเจ็บ <laughs> เจ็บ มากหลายถังน้ำแข็งนี่ เบิ่งดู อัน ตานี่ก็เหี่ยไปเทื่อนึงแล้วนี่ตาเหี่ยไปข้างนึงแล้วนี่เพิ่น ไปตบกับงูหรือจั่งใดหรือเฮ็ดตาปิดมา เบิ่งดูตาเบิ่งดู เบิ่งตาดู ตาปิด กลายเป็นตาบอดแล้วข้างนึงนั่น น่ะตาเพิ่นปิดเลยนะข้าง ขาวบ่เห็นหยังเลยนะ บ่แม่นขาวแต่ซื่อบ่แม่นขาวแต่โตขาวฮอดตา เหลือตาเดียวนึงก็ดื้อ ขานี่ก็ไปเหยียบหยังมา อยากเบิ่งก็บ่ให้เบิ่ง เอ้ยเปื้อนนำกันบัดนี้เอา เอา มันเป็นหยังก็ว่า หึ ตานี่ก็รักษาบ่ได้เลยตานี่ เหยียบเศษแก้วบ่น้อ คือเหยียบหยังน้อ เปื้อนเบิดเลยพุ้นน่ะ ดื้อกะดื้อ